สวัสดีทุกคนด้วยกลับมาพบกับนูนัน เล่นเกมอีกแล้ว วันนี้มาดึกนิดนึงเนาะมีติดธุระ <laughs> โอ้วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Pocket Ants ว่าแต่ทำไมเสียงหาย music ถูกปิดเอาไว้นี่เอง เมื่อกี้มีการแจ้งเตือนมาว่า รังมดแดงได้เกิดใหม่แล้ว 96 ตัวโอ้ยพระเจ้าช่วย คือมันโอ้ไม่ มัน กำลังจะไปเอาใบไม้แล้วก็ไอ้เมล็ดพืชซึ่งมดดำของเราก็กำลังไปเดี๋ยวมันจะเกิดการต่อสู้กันเราต้องรีบไปดักมัน ไปดักข้างหน้าห้ามให้มันมาฆ่ามดดำของเรา เนี่ยมันต้องฆ่าแล้วไม่ทัน น่าจะตายไปสักตัว2ตัว3ตัว4ตัวโอ้โหตายเยอะแล้วเราโดนกัดตายแน่เลยเนี่ย โดนกัดแล้วตาย ไม่ มันเพิ่งเริ่มเกมเองนะก็ตายแล้วเหรอ พระเจ้าช่วย สวัสดีไอซ์ทอมแทม GG1 เวอร์ชัน2อีกอย่างวะเนี่ย <laughs> มาแบบไม่ได้นัดหมายไง พอดีเห็นว่ามันยังไม่ดึกมากก็เลยมาเล่นก่อนได้นิดนึงแล้วแป๊บเดียวเล่นเกมมดนิดเดียวแป๊บเดียว นี่เราเมื่อกี้เราตายแล้วต้องมากำจัดเจ้าพวกมดแดงให้สิ้นซาก คือบางอาจมาฆ่าเราได้เพิ่งจะเริ่มเกมเองนะ นี่มันอัปเดตแล้วนะใช่มันอัปเดตใหม่เนาะเปลี่ยน นิดเดียวไม่ได้เยอะอะไรมากมายอัปเดตใหม่ เปลี่ยนไอ ตัวโทเค็นจากเป็นสีชมพูเป็นโทเค็นสีเหลืองแทนแล้วก็ปรับกราฟิกเล็กน้อย มีปรับอะไรอีกไหมไหนบอกวันนี้เลื่อนวันไงอ้าวก็เลื่อน Kerbal Space Program ไว้เป็นวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวแต่วันนี้มาเล่นมดมันเป็นเกมที่แบบเซตง่ายก็เลย มาเล่นวันนี้ก็ได้เกมมดอ่ะ โอเคข้ามมันเข้าไปเลยโอ้ยมันหลุดไปตัวนึงมาเร็วๆมา ตามมาตามมา เย่ นี่คือการล้างแค้นบังอาจมา คือการตายไปกี่ตัวโอ้โหตายไปตั้ง3 3 บวก 2เป็น5ตายไป5ตัว ต้องสร้างเพิ่มอ่ะ แล้วก็รอทหารมดเดินมา แล้วลงไปในรูกัน ฆ่ามันเข้าไปจาก90ตัวเหลือ23ตัวแล้วอย่างรวดเร็วอะมดของเราโหดมาก โอ้โหเฝ้าราชินีกันเต็มเลย เอา resource หมด resource แปลว่าทรัพยากรเนาะ คือทรัพยากรที่เป็นเมล็ดพืชหมดเราต้องไปหาให้ใหม่ โจมตีราชินีฮามานเพื่อที่จะได้รับ เพชรแล้วก็ได้รับอะไรไปอีกอะ ฟีโรโมนใช่ได้5เพชรแล้ว1ฟีโรโมน เพชรนี่มันจะสุ่มได้เนาะว่าแต่ละครั้งจะได้กี่เพชร พอมดทหารตายเราก็ต้องสร้างเพิ่ม Creature ที่เรามีเป็นแบบพรรคพวกด้วยก็มีแมงมุม2ตัวตั๊กแตน1ตัวมีด้วงก้นกระดก1ตัวไปจับมาได้แบบดีมากเลยด้วงก้นกระดกอ่ะ มันจะพ่นพิษทางก้นเนาะแล้วก็แบบมดตายเรียบเลยแบบเหมือนกับพ่นสเปรย์ฆ่ามดอ่ะอย่างดีอ่ะ เดี๋ยวผมเป็นสปอนเซอร์ซื้อให้5บาท โอ้ <laughs> โหตั้ง5บาทเลยนะ เดี๋ยวต้องขาดอีกตั้ง 99% ถึงจะซื้อได้เนาะ <laughs> มันแพงมากจริงๆหรอกมันคงไม่ได้เล่นหรอกไอเกม อะไร Microsoft Simulator อ่ะ5บาท 5 <laughs> บาทไงเดี๋ยวพี่อะไรเหรอเดี๋ยวพี่นี่คืออะไรมีแมงมุมมาเดี๋ยวเราไป จับแมงมุมเพิ่ม พี่แอบเล่นมาใช่ไหมใช่ใช่พี่ไปแอบเล่นมา <laughs> จำได้ด้วยเหรอว่าครั้งที่แล้วมีอะไรอ่ะวันดีพีพีชาแนล แอบเล่นมานิดนึงเนาะแล้วเก็บทรัพยากรแล้วก็อัพเกรดฐานเล็กน้อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช้ามากเลย มาเรามาจับแมงมุมเพิ่ม มาแย้วหวัดดีด้วย เดี๋ยว รับภารกิจก่อน มีคอพีทอยู่หนึ่งอันเมื่อกี้ ที่ไหนเนี่ยโห ตะไกล capture แปลว่าจับ เรียบร้อยเราได้แมงมุมเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วก็มี อะไรอีกอะไอตัวเนี้ยเอพิสเนี่ยไอตัวเพี้ย เราไปเอาน้ำหวานจากเพี้ยกัน500 GB อ่ะพี่1 15 เทราไบต์ อ๋อด้วย พื้นที่ในการ พื้นที่ความจำของเกมอ่ะเหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใครเล่น Among Us ไหม มีใครเล่นไหม พี่ไปโหลดมาเล่นแล้วนะ มันต้องเล่นกับเพื่อนจริงๆอะ Among Us อะถ้าเกิดแล้วเล่นกับคนอื่นอะมันจะคุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าไปเจอแบบอินโดนีเซียฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ภาษามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษแต่มันใช้ตัวภาษาอังกฤษคืออ่านไม่ออก วักกาวักกา WK WK เดี๋ยววักกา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 อะไรของมันก็ไม่รู้ ผมเข้า Nox ไม่ได้อะคืออะไร Nox โอ้โดนกัดโดนกัดโดนกัดอย่าตายอย่าตาย ดีนะไม่ตาย เดี๋ยวเราต้องอารักขามดงานที่มาขนเพี้ยไป มันมาจากทางขวามือเราต้อง มาดักหน้ามันให้มันเข้าใกล้ แล้วทางหลังมาทางหลังนี่เราต้องใช้เทคนิคนี้นะดูในแผนตอนเนี้ยตาพี่ดูในแผนที่เล็กๆมาขวามืออย่างนี้ เราก็ต้องมาดักเอาไว้แล้ว ถ้าเกิดฆ่าเสร็จแล้วเราต้องไปรวมตัวอยู่ตรงกลางมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาเล่นแล้วมาข้างหน้ามาแล้วเราต้องเดินชนมันด้วยห้ามให้มันมาฆ่าได้นี่มาข้างหน้าอย่างเงี้ยเดินชนมันเดินชนมันมันจะได้เดินช้าลง เนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้10ตัวครบมาข้างหลังนี่มาบัง มาข้างหลัง ข้างหลังโอ้โหอย่างเงี้ยเสียจังหวะไปนิดนึงแต่ดีนะที่มันมาข้างหลังพร้อมกัน2ตัวทำให้เราไม่ต้องเดินไปหาเยอะมาข้างขวามือ ไปข้างบนนิดๆ มาข้างหน้าโอ้โหมาข้างหลังแล้วมาข้างหน้าอย่างเงี้ยอันตรายเราต้องเสีย1ตัวได้เลยโอ้ดีนะยังไม่เสียสักตัวมาข้างซ้ายมือซ้ายมือมาเร็วๆมาดักหน้าเอาได้ให้มันเข้าใกล้ ประมาณนี้เนาะโอ้โหแล้วก็เดินช้าจริงเลยแบบช้ามากมาข้างหลังข้างหลังไปข้างหลัง แล้วเดี๋ยวมาข้างหน้าแน่เลยได้แกว่าแล้วมาข้างหลังมาข้างหน้าอย่างเงี้ยโอ้โหเดินไกลแบบ ไม่ไหวอย่างเงี้ยแต่ยังได้10ตัวอยู่โอ้มาข้างหน้าอีกแล้วมาเร็วๆมา ฆ่ามันนะได้ ใกล้ถึงรังแล้วโทนี้นี่มาข้างล่างข้างล่างนี่10ตัวคือเต็มเต็มอะ ข้างล่างข้างล่างมานี่ดักหน้าไว้ให้มันเดินเข้าใกล้ เดินชนมันมันจะเดินช้าลงนิดนึงเนาะเนี่ยดักเอาไว้แล้วก็เดินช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 น แล้วให้ไอตัวนี้เดินผ่านกองทัพมาก็โดนมดเราฆ่าอยู่ดีเพราะเป็นกองทัพโอ้10ตัว ครบ ไม่มีการตายเท่ไหมเก่ง ว่าถ้าเราตาย น็อกก็อันที่เอาไว้เข้าเกมในมือถือไงท่านอ๋อ ที่ใช้ BlueStacks นะที่เล่นในคอบะ ชื่อเกมในมังกัสพี่ก็ชื่อนูนาลิสแมนนั่นแหละนูนาลิสแมน ชื่อเดียวกับทอมแอนเจอรี่ชีสเลย โอเค อะไรพี่บอกพี่ตรงนี้ไงผมก็พอดีแบบมันแบบว่างพอดีก็เลยมา <laughs> ผมลบทิ้งไปแล้วอ่ะต้องเริ่มเล่นใหม่อ๋อ เกมอะไรเหรอที่ลบทิ้งไปเกมมดนี่ใช่ป่ะที่ลบทิ้งแล้วก็เริ่มเล่นใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะไป battle กับคนอื่นกัน ทหารเรามีทั้งหมด50แล้วก็เอาแมลงมาใส่ ตรงห้องราชินี assign แล้วก็ battle ไปเลย ไปทางไหนอ่ะอ๋อได้ไงไปไฟ player ก็คือหาผู้เล่นจะได้ไปเจอใครเอ่ยดูนะ ชื่ออะไรเอ่ยก่อนอื่นเลยเราต้องเรียกแมงมุมออกมาเรียกสัตว์ทุกอย่างออกมาโอ้ยอย่าเพิ่งเรียกตัวด้วงกดกระดกโอ้โหมาเดินช้ามากเลย มาเดินช้าแล้วแบบไม่ไหวจะเคลียร์ นี่แล้วต่อมาฆ่าเจ้าพวกมดที่อยู่ข้างล่างออกนอกแถวก่อน อันนี้เป็นชื่ออะไรเทอร์บิดมีใครชื่อเทอร์บิดไหมเล่นแล้วชื่อเทอร์บิดอย่างเงี้ย มาแล้วก็ค่อยมาล่าข้างบน แล้วก็เข้าไปในรัง กำจัดมดที่อยู่ข้างแบบเป็นมดงานก่อนเนาะเนี่ยพวกเนี้ย จะได้จำนวนมดมันจะได้ลดลงไปเยอะเลยแหละ เกมอะไรแวะเกมอะไรไหนเกมอะไร Among Us ก็คือเกมเหมือนแบบ Werewolf อ่ะ นี่พอมาเจอตรงนี้ก็เอาไอ้ดอกไม้มาใส่มันจะได้แบบ แมลงจะได้สลบกันเนาะ และเราห้ามตายเด็ดขาดตรงเนี้ย ปล่อยให้มดมันสู้กันไปแล้วทีนี้กด Attack เมื่อมดทหารฝั่งมันหมดอ่ะให้กด Attack เพื่อที่จะโจมตีพวก creature ของมันและทีนี้ก็ โจมตีราชินีอันนี้คือ step ในการ บุกรังคนอื่นเนาะโอเคเราก็จะได้3ฟีโรโมนมาซึ่งเยอะมากเลยเยอะกว่า ไปสู้กับด็อกเตอร์เนาะด็อกเตอร์จะให้แค่ฟีโรโมนเดียว แต่เราจะเสีย มดทหารเยอะกว่าไปสู้กับด็อกเตอร์ เดี๋ยวเราต้องสร้าง มดทหารมาแทนเพราะมันตายเยอะมาก พี่ไลฟ์ KSP ต่อเลยเพราะไม่ไหวจริงๆนะวันนี้แบบ มีนัดแล้วไปทำธุระมาเหนื่อยง่วงนอนแบบ อันนี้เล่นมดเสร็จก็แบบเดี๋ยวไปอาบน้ำนอน ที่ชื่ออะไรในเกม Among Us นูนาลิสแมนไงนู นาลิสนูทาลิสแมน เดี๋ยวเอาไว้เล่นเดี๋ยวค่อย บอกอีกทีนึงเนาะค่อย add ตอนเล่นตอนนี้ยังไม่ได้เล่นเลยตอนนี้ มันต้องเล่นกับเพื่อนแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็จะได้รู้จะได้คุยกันเลยแบบ discuss กันแบบสดๆ ใครฆ่าฉัน ใครเจอศพอะไร ใครอยู่กับศพเป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างงี้ ทำไมหายใจไม่ออกเนี่ย รู้สึกเสียงพี่เปลี่ยนนะมันรู้สึกหายใจไม่ออกไงไม่รู้ฮะ ฮาพูล่าอะไรเหรออันนี้ ธุระไปกินข้าวกับเพื่อน <laughs> นี่ไม่ผสมแมงมุมเหรอผสมแมงมุม มีทริคเล็กน้อยก็คือ สัตว์ที่เราจับมาได้อะถ้าเกิดยังไม่เต็มช่องอะอย่าเพิ่งผสมเพราะว่า มันจะเรียกเอามาใช้งานได้น้อย ก็คือถ้าเกิดเราผสมใช่ไหมจากที่จะเรียกได้5ตัวกลายเป็นเรียกได้แค่4ตัวอย่างเงี้ยมันจะไม่คุ้มกัน ยิ่งเรามีกองทัพเยอะมีจำนวนเยอะอ่ะมันจะดีกว่าจำนวนน้อย ถึงแม้จะเป็น2ดาวแต่2ดาวอ่ะแพ้1ดาว2ตัวลุม นะ ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนแพ้หมาหมู่หมด โอเคเดี๋ยวเราไป battle ต่อเลย <coughs> Find player เป็นฆาตกรมีโอกาสน้อยมากใช่ใช่ แล้วก็เอาสัตว์ของเราออกมาการยกเว้นด้วงต้นก้นกระดก เย่มาแล้วใครก็ไม่รู้แล้วพี่จะรู้ไม่ได้ว่าใคร <laughs> สวัสดีด้วยอ๋อโอเคครับใช่เอาไปท้าโดนกัดโอ้โหเดินแบบไม่ระวังระมัดระวังเลยตายแล้วนะเห็นไหมนะ ชวนคุยกันเยอะอ่ะ ตื้อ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 อะไรตัวอะไรมันวิ่งมาเนี่ยเหินเร็วมากเลย เดี๋ยวเราเอาด้วงก็กระดกเอามาปล่อยไว้ตรงนี้มันจะได้ใกล้ๆกับมด ฝั่งตรงข้ามแล้วทีนี้มันจะได้พ่นแก๊สออกมาเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นแก๊สที่ด้วงก้นกระดกไหมคือมันแรงมาก แรงแบบมากๆเลยอ่ะ มดนี่ตายเรียบอ้อยโดนกัดอีกแล้ว เนี่ยดูสมมดกระเด็นเลยอ่ะด้วงก้นกระดกมันพ่นออกมา แล้วลงมาในรู <coughs> โอ้ รังนี้ไม่ค่อยมีมดทหารเลย คือแป๊บเดียวก็ ถึงราชินีแล้ว เปลี่ยนด้วยสายฟีโรโมนมดทหารแล้วก็ตายเยอะอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเรารับอัพอะไรได้บ้าง อัปเกรดนี่เลยจำนวนมดงานเพิ่มมากขึ้น ห้องราชินีอัพได้แล้วเย้ จะได้มีมดทหารเลเวล4เนาะ ห้องออกไข่ ห้องเก็บน้ำหวานโอเคอัพได้ อะไรอัพได้ก็อัพไปเลย โดยเฉพาะห้อง food chamber อัพให้เต็มเป็นอย่างแรกเลยเพราะว่ามันจะได้จำนวนมดงานมากขึ้น สูงสุดที่150ตัวใช่ไหม ใช่ต้องใช่สิ150ตัว เฮ้งั้นพี่ก็เตรียมยานไว้ก่อนแล้วค่อยไลฟ์พรุ่งนี้โอ ไม่รู้สิถ้าเกิดพี่ทำการบ้านเสร็จเร็วก็เดี๋ยวเตรียมยานให้ถ้าเกิดไม่เสร็จไม่ทันเดี๋ยวคงแบบสร้างเครื่องบินได้แหละว่าจะเป็นเครื่องบินอะไรเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้ ถ้าเกิดเสร็จการบ้านเสร็จไม่ทันนะ เพราะว่าการบ้านเยอะมาก แต่จะรีบรีบทำแล้วกัน โอ้ เรียกไม่ได้อะพรุ่งนี้พี่มี ไปเที่ยวบนภูเขา แม่โถ จำนวนทหารเราครบ50ตัวแล้วก็จะไปบุก <coughs> player ต่อ มาไปกันเลย พอไฟล์เสร็จแล้วเอาแมงมุมออกมาเอาตั๊กแตนออกมา เอ๊ะยกเว้นไอตัวด้วงก็กระดกอามังกัสราคาเท่าไหร่พี่โหลดฟรีใน iOS นะ เป็นเกมฟรีเล่นในมือถือเกมฟรี จากนั้นเราก็มา พวกที่อยู่นอกกลุ่มก่อนแล้วมันจะตายง่ายอะไรเงี้ย ฆ่าง่าย แล้วเอาด้วงก็กระดกออกมาตื้อ เอามาปล่อยตรงปากรูเพราะมันเดินช้ามาก มันจะได้แบบลงรูเลยถ้าเกิด เราแบบลงรูอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เราจะได้มุดเข้ามาในรูเลย แล้วก็เดินลงมาเลยที่จริงไม่ต้องไปฆ่ามดงานก็ได้แค่ฆ่าพวก creature ของฝั่งตรงข้ามแล้วก็ราชินีแล้วก็มดทหารแค่นั้นก็เราก็ชนะละ เอาดอกไม้ออกมาให้มันงง แล้วก็ฆ่าพวก creature ของมัน แล้วก็ฆ่าองค์ราชินี <coughs> คนนี้ เสียมดทหารน้อยนะ ผมด้วยผมมีสัตว์เลี้ยงแล้วเย้มีตัวอะไรเอ่ยสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวพี่ไปจับสัตว์เลี้ยงมาต่อเพราะว่าเรามีฟีโรโมนตั้ง11อันแน่ บน Android ฟรีก็ฟรีใช่ใช่ Android ก็ฟรีบนมือถือฟรีหมดเลยยกเว้นใน Steam เนาะที่ต้องเสียเงินซื้อ เท่าไหร่90 บาทได้ป่ะหรือว่า30 บาทหรือว่าเท่าไหร่พี่ไม่ได้ดูฮะ มา recruit แล้วก็เรียกใช้ฟีโรโมนเรียกสัตว์มา จากนั้นดูว่าตัวอะไรเกิดโอ้แมงมุมเกิดใกล้มดงานด้วยเราต้องรีบไปจัดการก่อนที่มดงานจะโดนกิน ไปเลยเหล่ามดทหาร6ราชินี12ตัว เดินช้ามากเลยเราเดินนำลึบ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  attack attack retreat ก็คือหยุดการโจมตี <coughs> ในเกม Among Us อ๋อมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ99 บาทใน Steam 99 บาทใช่ <coughs> คือมาทำยังไงถึงจะได้สัตว์เลี้ยงในเกม Among Us อ่ะ พี่ไม่เห็นมีเลยมีแค่เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนหมวกได้แค่นั้นเอง <coughs> แล้วก็เรียก เรามีทหารตาแล้วก็สร้างมาเพิ่ม เราก็เรียกมาเพิ่ม อ๋อ ทำไมเรียกเพิ่มไม่ได้ There is a creature nearby already อ๋อมันมี creature อยู่ใกล้ๆเรียบร้อยแล้วอ่ะไหนไม่เห็นมีเลย อ่ะ แปลก หรือว่าหมายถึงแมงมุมที่เราจับเมื่อกี้ จริงด้วยหมายถึงแมงมุมที่เราจับเมื่อกี้ โอ้ได้แมงมุมอีกแล้วทำไมได้แมงมุมเยอะจังเลยเนี่ยอยากได้ตัวอื่นบ้าง <coughs> พี่เคยเห็นแมงป่องแล้วก็ด้วงด้วยนะ แล้วก็มีตัวด้วงเดินเร็วๆอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมพี่ไปบุกคนอื่นอ่ะเห็นด้วง tiger beetle อ่ะด้วงเสือ เดินเร็วมากเลยโจมตีเร็วมากด้วย บวกครบ99 บาทป่ะใช่ในชีวิตจริง เห็นมด ขี่แมงมุมนักวิทยาศาสตร์งงเลยอ้าวจริงเหรอ <laughs> มดขี่แมงมุมเนี่ยนะ มันจะมีแมงมุมชนิดหนึ่งที่แบบ สามารถปลอมตัวเป็นมดได้และเข้าไปขโมยไข่ในรังมดซึ่งมดไม่รู้เลยอะว่านั่นคือแมงมุมคือมันปลอมตัวได้เนียนมาก มันมี8ขาใช่ไหมแมงมุมอะส่วนมดมันมี6ขามันเอาขาคู่แรกอะมาทำเป็นหนวดของมด เหมือนมดมากเลยลองไป search ดูว่าแมงมุมปลอมตัวเป็นมดอย่างเงี้ย ตัวมันจะเล็กๆเท่ามดเลย อยากให้พี่เล่น KSP พรุ่งนี้เล่น KSP เนาะ วันนี้เล่นมดแป๊บเดียวก่อน มาแป๊บเดียว ไม่ได้มา เดี๋ยวทุกคนจะคิดถึงกันไม่ได้เล่นจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่ามีเรียนแล้วมี งาน เยอะนิดนึง ตัวอะไรเกิดเอ่ยได้ตั๊กแตนเย่ตั๊กแตน แมงมุมอะไรอ่ะพี่ก็จับชื่อไม่ได้แต่มันเป็นแมงมุม พรางตัว เป็นมดอย่างเงี้ยพิมพ์ไปเลย keyword อย่างเงี้ยแมงมุมพรางตัวเป็นมด แมงมุม ปลอมตัวเป็นมดอย่างเงี้ยแล้วมันจะบอกเลยว่าเป็นแมงมุมอะไร แต่มันไม่มีพิษกับคนหรอกมันตัวเล็กๆนิดเดียว แต่มังงัดผมชนะทุกตาครับผมนี่แหละบาปแห่งการหลอกลวงโอ้โหใช่ต้องเป็นคนหลอกลวงมาก แมงมดแมงมดเหรอเป็นชื่อแมงมดเหรอ ลอง search ดูว่าแมงมดว่าจะเจอไหม ผมไม่ เราจับตั๊กแตนมาได้2ตัวเดี๋ยวรอมันฝึกตั๊กแตนแป๊บหนึ่ง ถ้าเราตายเราต้องสร้างเพิ่มด้วย เดี๋ยวไปดูห้องฝึกตั๊กแตน คนอื่นจับได้ว่าผม เป็นได้ไง <laughs> โกหกไม่เนียนไงแบบร้อนตัวไม่ได้เป็นเลยทางที่เป็นอย่างนี้เนาะ <laughs> อีก19 วิแล้วเดี๋ยวมาเซตหน้าที่ให้ตั๊กแตนกันแล้วก็เดี๋ยวก็คงจบไลฟ์วันนี้แล้วแหละเพราะว่าดึกแล้วเนาะ อาบน้ำนอน4 3 2 1เรามาเซตหน้าที่ของแต่ละตัวกันว่าต้องทำอะไร ทหารมดทหารอยู่ในห้องราชินีทั้งหมด ด้วงก้นระเบิดตั๊กแตนอยู่นี่1ตัวตั๊กแตนมานี่อีก1ตัว อันนี้ลดมาสัก30แล้วให้มาอยู่ในห้องโถงอีก20แล้วก็แอดไซน์ โอเคอันนี้คือสูตรในการ ป้องกันเนาะ defense ฐานของเรา โอเคงั้นวันนี้ก็น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้แล้วแหละไม่น่าจะมีอะไรละ อันนี้ปรับเป็น30 30เหมือนกันโอเค ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะ บ้านผมก็เรียกงี้อ๋อแมงมดใช่ไหมน่าจะเป็นแมงมดนั่นแหละเพราะว่าแมงแปลว่าสัตว์ที่มีเป็นแมลงเป็นสัตว์ข้อป้องที่มี8ขาส่วนคำว่าแมลงเป็นสัตว์ข้อป้องที่มี6ขา ซึ่งแมงมุมที่แปลงร่างปลอมตัวเป็นมดอ่ะมันมี8ขาก็เลยเรียกว่าแมงมดเนาะ ใช่ มันจะเข้าไปขโมยไข่ของมดแล้วเอาออกไปกินข้างนอก วันนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย